ทำนายดวงประจำวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ โดยใช้ไพ่เทพฮินดู 5 ใบ 1. ตัวตน ไพ่ลอร์ดคัพพิล่า นักปราชญ์ผู้รู้แจ้งในวิญญาณและสสาร วันนี้คุณมีความเป็นผู้รู้ รอบคอบ และสามารถใช้สติปัญญาในการแก้ไขสถานการณ์ได้ดี ข้อดีคือ คุณเป็นคนที่มีเหตุผล มีความลึกซึ้ง และสามารถให้คำปรึกษาคนรอบข้างได้ ข้อควรระวัง ความคิดที่มากเกินไป อาจทำให้ลังเล หรือตัดสินใจช้า คำแนะนำ ใช้สติและปัญญาผสมกับการลงมือทำ จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จอย่างราบรื่น ข้อ 2 การงาน ไพ่บูมิ พระแม่ธรณี เทพีแห่งความสมบูรณ์ การงานวันนี้มั่นคงและมีรากฐานที่ดี คุณอาจได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้าง ข้อดีคือคุณมีความขยัน อดทน และสร้างผลงานที่จับต้องได้ ข้อควรระวัง การยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ อาจทำให้พลาดโอกาสใหม่ๆ คำแนะนำ เปิดใจกับวิธีการใหม่ๆ แล้วนำมาผสมผสาน จะช่วยให้งานก้าวหน้า ข้อ 3 การเงิน ไพ่วรินดาเดวี เทพีแห่งความศรัทธาและความจงรักภักดี การเงินวันนี้สะท้อนถึงรายรับที่มาจากความมุ่งมั่นและความจริงใจ คุณอาจได้ผลตอบแทนจากความขยัน หรือจากสิ่งที่ลงทุนด้วยใจ ข้อดีคือ การเงินมั่นคงจากความซื่อสัตย์และความตั้งใจจริง ข้อควรระวัง การใช้เงินด้วยอารมณ์ หรือเพื่อเอาใจผู้อื่นมากเกินไป คำแนะนำ ใช้เงินกับสิ่งที่สร้างประโยชน์ระยะยาว จะทำให้การเงินแข็งแรงขึ้น ข้อ 4 ความรัก ไพ่เดอะบุดดาพระพุทธเจ้า ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญา ความรักวันนี้เต็มไปด้วยความสงบ อบอุ่น และความเข้าใจ ข้อดีคือ คู่รักจะเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์สงบสุข ข้อควรระวัง การเพิกเฉยหรือปล่อยวางเกินไป อาจทำให้ความสัมพันธ์ดูจืดชืด คำแนะนำ เติมความใส่ใจด้วยถ้อยคำดีๆ และความอบอุ่น จะทำให้ความรักยั่งยืน ข้อ 5 สุขภาพ ไพ่พระสุริยะ พระอาทิตย์ เจ้าแห่งพลังชีวิต สุขภาพวันนี้อยู่ในเกณฑ์แข็งแรง สดใส และมีพลัง ข้อดีคือคุณมีพลังชีวิตและกำลังใจเต็มเปี่ยม พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ข้อควรระวัง ความเครียดที่มาจากการทำงานหนัก หรือการนอนหลับไม่เพียงพอ คำแนะนำ หมั่นออกกำลังกาย รับแสงแดดอ่อนๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยเสริมสุขภาพ บทสรุปไพ่รวมทั้ง 5 ใบ วันนี้ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นวันที่โดดเด่นด้านสติปัญญา ความมั่นคง และความอบอุ่นในความสัมพันธ์ คุณมีพลังในการสร้างความสำเร็จ ทั้งงาน การเงินและสุขภาพที่แข็งแรง ข้อดีคือ มีปัญญานำทาง งานมั่นคง การเงินมั่นใจ ความรักสงบ และสุขภาพแข็งแรง ข้อควรระวัง อย่าลังเลเกินไป อย่าใช้เงินตามอารมณ์ และอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ คำแนะนำ ใช้ความรู้ ความขยัน และความเมตตาเป็นกำลังใจ คุณจะผ่านวันนี้ได้อย่างราบรื่นครับ ปิดท้าย นี่คือคำทำนายดวงประจำวันพุธที่ 10 กันยายน 2568 ของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ด้วยไพ่เทพฮินดูทั้ง 5 ใบ หากคุณใช้สติปัญญา ความมั่นคง ความซื่อสัตย์ เมตตา และพลังชีวิต วันนี้จะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสำเร็จและความสุขครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ